เรื่องนี้ฟังแล้วเศร้า
อืม
มันเป็นหนึ่งเรื่องฉาวในวงการตำรวจ โดยทางเพจสายไหมต้องรอดเนี่ยมีการโพสต์เรื่องราวสุดฉาวของวงการตำรวจว่านักเรียนหญิงม ห้าเนี่ยขับจักรยานยนต์ไปเรียนกับน้องถูกตำรวจเรียกในไม่พกใบขับขี่
ครับ
ตำรวจบอกเอางี้ไปหาเงินมา สองพัน
อืม
ปรากฏน้องไม่มีจ่าย
จะไปเอาจากไหนเด็กมห้า
เด็กม ห้า สองพันนี่ถือว่าเยอะนะฮะ
ใช่ เยอะ
ครับ
ปรากฏอ้าวเมื่อไม่มีจ่ายก็ถูกตำรวจเนี่ยพาไปข่มขืนข้างโรงพักเลยฮะ
อืม
ได้มีการปล่อยหลักฐานคลิปเสียงแม่ของน้องนักเรียนม ห้า ที่ถูกล่วงละเมิดซึ่งกล่าวทั้งน้ำตาว่าช่วยหนูด้วยค่ะ
อืม
อืม
ลูกสาวไปโรงเรียนเมื่อเช้า แล้วทีเนี้ยน้องไม่มีใบขับขี่กับหมวกกันน็อกระยะไปโรงเรียนเนี่ยก็ประมาณหกกิโลเมตร
ครับ หกกิโลเมตร
ก็คือเด็กจะไปเรียนหนังสือ
ครับ
ทีนี้ตำรวจเขาจะเอา สองพัน น้องไม่มีเงินไม่มีตังค์จ่ายค่ะตำรวจบอกว่าก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน
เออ
ตำรวจเอาเด็กไปขืนใจช่วยหนูด้วยเราไปฟังคลิปของแม่เขากันฮะ
ช่วยหนูด้วยค่ะ ลูกสาวหนูไปโรงเรียน เมื่อเช้าของวันนี้ แล้วทีเนี้ยน้องไม่มีใบขับขี่กับหมวกกันน็อกมันมันระยะไปโรงเรียนหกกิโลหกกิโลแล้วทีเนี้ยตำรวจเขาจะเอาสองพันน้องไม่มีตังค์จ่าย ตำรวจก็เลยบอกว่าต้องมีข้อแลกเปลี่ยนตำรวจเอาเด็กไปขืนใจค่ะช่วยหนูด้วย
นี่คือเสียงร้องจากประชาชนนะ
ครับ
ช่วยหนูด้วยถ้าคิดถึงว่าถ้าเป็นลูกเราสิฮะ
อืม
อืม
พอเรื่องนี้เป็นข่าวดังผู้พันตำรวจเอกสานิตชัยสถิตรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยโสธรในฐานะโฆษกของตำรวจภูธรเนี่ยที่ยโสธรแถลงข่าวชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นจริงๆฮะ
โอ้ยยอมรับว่าเกิดขึ้นจริงด้วย
อืม
และเกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบโมงเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา
โอ้โฮ
ตำรวจยศร้อยตำรวจเอกนายหนึ่ง
ครับ
ปฏิบัติหน้าที่งานจราจรอยู่ได้ตรวจปฏิบัติหน้าที่กวดขันวินัยการจราจรตามปกตินั่นแหละจนกระทั่งพบนักเรียนหญิงอายุ สิบเจ็ด ปีขับขี่รถจักรยานยนต์โดยมีเพื่อนหญิงเนี่ยนั่งซ้อนท้ายมาด้วยแล้วก็ไม่ได้สวมหมวกกันน็อก
ครับ
ตำรวจนายนี้จึงเรียกให้หยุดแล้วก็ขอตรวจสอบพร้อมกับแจ้งว่าเฮ้ยไม่ได้สวมหมวกกันน็อกแล้วก็ไม่มีใบอนุญาตขับขี่พร้อมกับเรียกค่าปรับเกือบ สองพัน บาทแต่น้องนักเรียนบอกไม่มีเงิน
จะมีเงินได้ยังไงอะเออมห้ามหก
เด็กนักเรียนจะไปเอาเงินที่ไหนสองพันบาท
จริง
นะฮะเด็กไม่มีเงินจ่ายฮะ จึงมีการพูดคุยตกลงกันต่อมาเนี่ยตำรวจนายเนี้ยได้พาน้องนักเรียนไปที่ห้องเก็บของ นะฮะของกสน.ป่าติ้ว ที่อยู่บริเวณด้านหลังติดกับห้องสมุดประชาชนฮะ
โอ้โฮ
ห่างจากจุดเรียกตรวจน่ะประมาณสักหนึ่งร้อยเมตร
โอ้โฮ
อืม
แล้วก็ห่างจากสถานีตำรวจภูธรป่าติ้วเนี่ยประมาณสองร้อยเมตร แต่ในวันเกิดเหตุเนี่ยกศน ไม่เปิดฮะไม่เปิดทำการเพราะอะไรเจ้าหน้าที่ไปแข่งขันกีฬาที่จังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็ตำรวจนายเนี้ยก็ได้ร่วมหลับนอนกับนักเรียนหญิงคนนี้จริงๆฮะ
ครับผม
อืม
จากนั้นนะครับในช่วงเย็นวันเดียวกันนะครับน้องนักเรียนหญิงนะครับก็ได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนนะครับซึ่งพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ได้แจ้งความร้องทุกข์เอาไว้แล้วนะฮะและขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนครับส่วนการดำเนินทางวินัยเนี่ยแล้วก็ทางอาญานั้นเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยให้นายตำรวจคนนี้ออกจากราชการไปก่อนและจะได้แจ้งข้อกล่าวหาว่าพรากผู้เยาว์นะฮะอายุเกินกว่าสิบห้าปีแต่ว่าไม่เกินสิบแปดปีไปเพื่อการอนาจารข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นโดยขู่เข็นด้วยประการใดๆโดยประทุษร้ายดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับผม
ท่านผู้ชมฮะเรื่องนี้ต้องถึงผบตรฮะ
เออ
เพราะประชาชนยอมไม่ได้
อันนี้ยอมไม่ได้
ค่ะ
จริงๆวันนี้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบตรได้รับทราบเรื่องนี้แล้วแล้วก็สั่งการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วฮะหากพบว่ามีการกระทำผิดจริงให้ดำเนินคดีอาญาเด็ดขาด
จริงๆ ครับ
ต้องตั้งกรรมการวินัยร้ายแรงให้ออกจากราชการไว้ก่อนแล้วก็ขยายผลดำเนินการกับผู้เกี่ยวข้องทุกรายและยืนยันว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจังไม่มีการช่วยเหลืออย่างแน่นอนฮะ
เออ
นักเรียนกับตำรวจนะ
เออ
อืม
คิดถึงตอนที่คุณเรียนม ห้าสิ
สิบเจ็ดเองด้วยเด็กผู้หญิงด้วย
เงิน สองพัน ถือว่าเยอะมากนะ
เยอะที่จะไปหาจากไหนนะ
อืมค่ะ
ตอนเธออยู่ต่างจังหวัดเยอะไหม
สองพันอ่ะเนาะ
เนาะ
ตอนนี้ตอนนี้ยังเยอะอยู่
อืม
แล้วจะให้เขาไปหา
แต่สมัยก่อนมันได้เงินเท่าไหร่วะห้าบาทสิบบาทไปโรงเรียนนะสมัยก่อนน่ะ
เอาแต่สมมติโดนตำรวจเรียกว่าเอามาสองพันเยอะนะ
จะเอาจากไหนอ่ะ
อืม
เด็กไม่มีอยู่แล้วแล้วปรากฏว่าไม่มีปุ๊บ
ผู้รักษากฎหมายเนอะ
แล้วเด็กจะต้องไปโดนข่มขืนนี้ก็ไม่ไหวไหม
มันไม่โอ
อืม
นะฮะ
เคเลยอ่ะ
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้